สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้าวันนี้เรามาคุยเรื่องเป้าหมายชีวิตจากพระธรรมสุภาษิตบทที่สิบหกข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่
พระธรรมสุภาษิตบทที่สิบหก ข้อหนึ่งถึงสี่ แผนงานของดวงความคิดเป็นของมนุษย์ แต่คำตอบของลิ้นมาจากพระเจ้า ทางทั้งสิ้นของมนุษย์ก็บริสุทธิ์ในสายตาของเขา แต่พระเจ้าทรงชั่งจิตใจ จงมอบงานของเจ้าไว้กับพระเจ้า และแผนงานของเจ้าจะได้รับการสถาปนาไว้ พระเจ้าทรงกระทำให้ทุกสิ่งมีเป้าหมายของมัน แม้คนชั่วร้ายก็เพื่อวันลำเค็ญ
ในเนื้อความของพีที่กล่าวไปบอกว่ามนุษย์นั้นมีแผนการ เป็นไปตามความคิดที่เขาคาดหวัง จะจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคน แต่สำหรับความเชื่อของคริสเตียนความสำเร็จนี้จะสำเร็จสำเร็จขึ้นว่ามันเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าสำหรับเราไหม คำว่าน้ำพระทัยพระเจ้าสำหรับเราหมายว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นเป้าหมายชีวิตของเราจริงๆหรือเปล่า ฉะนั้นในเรื่องของความสุขของคนเนี่ยความสุขของคนสืบเนื่องมาจากการที่เขามีเป้าหมายชีวิต และมีความชัดเจนว่าเป้าหมายชีวิตนั้นเป็นของเขาจริงๆไม่ใช่เอ่อเขาเรียกว่าตามอย่างเขา การทำตามอย่างเขาไม่ได้ช่วยอะไรมันมากอาจจะดูเหมือนดี แต่ขณะเดียวกันถ้ามันไม่ใช่มันก็ไม่มีความสุขแต่ถ้ามันใช่มันก็มีความสุขนั้นความสุขเป็นของคนที่มีความฝันที่เป็นของตนเอง คำถามที่น่าสนใจมากสุดที่คนชอบถามเด็กชอบถาม นะฮะเด็กชอบถามผู้ใหญ่ว่าทำไมต้องเรียนหนังสือ การเรียนหนังสือเนี่ยเป้าหมายสูงสุดไม่ใช่เพื่อให้มีความรู้ ไม่ใช่เพื่อให้รู้เยอะๆนั่นไม่ใช่เป้าหมายในการเรียนหนังสือ แต่การเรียนไม่ว่าเรียนหนังสือเรียนอะไรก็ตามแต่ เรียนเพื่อจะรู้ว่าตัวเราคือใคร นะฮะถึงบอกว่าแผนการดวงความคิดเป็นของมนุษย์เนี่ยแต่ถ้ามันไม่ใช่ตัวตนของตัวของเราเองเนี่ยมันก็จะไปไม่ถึงไหน ถึงบอกว่าแผนงานดวงความคิดเป็นของเราแต่คำตอบของนี้มาจากพระเจ้าไม่ได้หมายความพระเจ้าไปกะเกณฑ์ แต่หมายความว่าทุกคนเกิดมามีพระประสงค์พระเจ้าในตัวของเขาเขาจำเป็นต้องหาตรงนั้นให้เจอการเรียนหนังสือเป็นส่วนหนึ่งที่การหาตัวตนของตัวเองนั้นคนที่เรียนหนังสือหรือจะเรียนอะไรก็ตามแต่เป้าหมายไม่ใช่เพื่อความรู้ แต่เป้าหมายเพื่อจะรู้ว่าตัวเราเองเป็นใคร แล้วนำเอาความรู้นั้น ทำให้เราสามารถบรรลุเป้าหมายที่เป็นตัวของเรานั่นคือสิ่งที่สำคัญและถ้าใครได้พบแบบนี้นะครับก็จะเห็นว่าเขาจะมีความสุข นั่นคือสิ่งที่จะหนุนใจให้ทำให้เรามองเห็นว่าเป้าหมายชีวิตนั้นเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตของเรา นะฮะให้เราเรียนทำความเข้าใจนะศึกษาไม่ว่าเป็นความรู้เชิงวิชาการความรู้ทั่วไป ภูมิปัญญาชาวบ้าน หรือสิ่งที่เราได้เห็นถ้าเราทำการเรียนรู้ทำความเข้าใจทำการรู้จัก จะช่วยทำให้เราค้นพบตัวเอง การมีใครสักคนหนึ่งเป็นต้นแบบก็ถือเป็นสิ่งที่ดีนะ ต้นแบบเป็นเพียงแค่แรงบันดาลใจ ให้เรามี พฤติกรรมทำอย่างเขา ไม่ให้เป็นเหมือนเขา นะคำว่าเป็นไอดอลก็ไม่แปลความว่าต้องเป็นเหมือนเขา นะฮะแต่ว่าอยากจะทำให้ได้เหมือนเขาทำให้ได้เหมือนเขาว่าการทุ่มเทการสิ่งต่างเนี่ยบางทีสิ่งที่เขาเป็นอาจจะไม่ใช่สิ่งเราเป็นแต่เรามองเห็นจริงที่เขาพยายาม สิ่งที่เขาขนขวายสิ่งที่เขาเรียนรู้และก็ทำมันให้สำเร็จนั่นแหละคือสิ่งที่เราอยากจะได้นั่นก็อยากหนุนใจให้กับทั้งหลายได้มองเห็นเรื่องนี้ว่าเป็นเป็นความจริงของเราว่าเราเองต้องหาเป้าหมายชีวิตตัวเองให้เจอ นะครับจะช้าจะเร็วก็ต้องหา แต่ถ้าคนมีความตั้งใจก็จะได้เปรียบกว่าเพราะเขาจะหาได้พบเร็วกว่า แต่ถ้าคนไม่มีความตั้งใจก็จะไปเรื่อยๆแล้วก็อาจจะพบแล้วอาจจะผ่านไปก็ได้เพราะเราไม่ตั้งใจในการหา นะกลับมาเสียเวลาเอาตอนหลังแต่ถ้าคนไหนตั้งใจก็จะพบเร็วกว่าเหมือนการเรียนหนังสือถ้าเราเรียนหนังสือแบบมีเป้าหมายชัดเจนว่าเพื่อจะรู้จักตัวเองเราจะพบตัวเองได้เร็วกว่า แต่ถ้าเรียนหนังสือเพียงแค่เอาความรู้หรือเพียงแค่เอาใบประกาศหรือใบปริญญานะครับเราอาจจะจบตามนั้นแต่เราจะไม่ได้เลยจากการเรียน นอกจากความรู้ติดตัว แต่ไม่มีประโยชน์อะไร มีความรู้แต่ไม่สามารถทำให้เราก้าวไปถึงจุดหมายปลายทางที่เราควรจะเป็น ขอใช้คำว่าที่เราควรจะเป็น ไม่ใช่สิ่งที่เราตั้งใจจะเป็น นั้นในวิธีทางของพระเจ้าเนี่ยเราต้องหาสิ่งที่เราควรจะเป็นนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าบรรจุเอาไว้ในชีวิตของเรา พระเจ้าบรรจุอะไรไว้ในชีวิตของเรา พระเจ้ามีพระประสงค์อะไรในชีวิตของเราหาให้เจอ คริสเตียนใช้คำว่าทำตามน้ำพระทัยพระเจ้า นะฮะเราจะทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าอย่างไรถ้าเราไม่รู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้า นั้นเราพยายามให้ทุกคนเรียนรู้ว่าจงเรียนรู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้า และน้ำพระทัยของพระเจ้าในชีวิตของเรานั้นคือเป้าหมาย นะฮะน้ำพระทัยพระเจ้ามีหลากหลาย ภาพรวมทั่วไปคือวิถีชีวิตว่าควรมีชีวิตแบบไหนเป็นน้ำพระทัยพระเจ้า ไอ้สองเป้าหมายชีวิตที่พระเจ้าใส่ไว้ให้เรา เราหาเจอ เมื่อเราหาเจอแล้วเราจะพบว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับเรา ในภาษาคริสเตียนอาจจะเรียกว่าการทรงเรียก นะฮะเมื่อเราพบการทรงเรียกให้เราเดินตามการทรงเรียกนั้น นะฮะแล้วก็เรียนรู้จากที่จะเดินตามการทรงเรียกนั้นนั้นก็อยากจะหนุนใจให้เราที่จะมองหาเจอเมื่อเราพบแล้วสิ่งเราควรทำก็คือว่าลงมือทำ พบแล้วลงมือทำ พบแล้วทำความเข้าใจ ที่จะทำ ผมเชื่อว่าหลายคนที่เมื่อพบว่าตัวเองคือใครเนี่ยเขาจะมีใจกล้าในการจะลงมือทำ เหมือนเราจะว่ายน้ำ นะฮะเราจะอยากจะว่ายน้ำเราต้องลงไปในน้ำ และเราจะสามารถว่ายน้ำได้ เช่นเดียวกันเราอยากจะให้น้ำพระทัยพระเจ้าสำเร็จชีวิตเรา หรือเป้าหมายชีวิตที่เราคิดว่าใช่มันสำเร็จชีวิตเราสิ่งที่ควรทำคือลงมือทำนะครับพระคัมภีร์พูดชัดว่าแผนงานดวงความคิดเป็นของเรา นะฮะหมายความว่าเราต้องคิดเราต้องลงมือทำ แต่ให้ตรวจสอบกันว่ามันใช่น้ำพระทัยพระเจ้าไหมใช่เจตนารมณ์พระเจ้าที่ให้เราเป็นให้เราทำไหมถ้าเรามีความมั่นใจเราจะทำอะไรก็ได้นั้นเราจะเห็นว่าบางครั้งบางครานักเทศน์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายแหล่เนี่ยก็ได้พบสิ่งนี้ก่อน และเขาลงมือทำ นะฮะ เราจะใช้ว่าทำด้วยความเชื่อคำว่าทำด้วยความเชื่อมีความหมายหนึ่งคือว่าทำด้วยความกล้า กล้าตัดสินใจลงมือทำแล้วเมื่อเขากล้าตัดสินใจลงมือทำเขาจะพบทันทีว่ามันใช่และเมื่อเขารู้ว่ามันใช่เขาพยายามทำต่อไปทำต่อไปแล้วสุดท้ายก็บรรลุความสำเร็จนั่นก็หนุนใจนะครับว่าการที่เราจะดำเนินชีวิตวันต่อวันนั้นมันจะไร้ความหมายถ้าเราไม่รู้ว่าดำเนินชีวิตไปเพื่ออะไร แต่ถ้าเราค้นเป้าหมายเจออะไรคือเป้าหมายของเราและเราลงมือทำเราจะเห็นว่ามันมีความสุขและมีความตื่นเต้นและเราอยากจะไปถึงเป้าหมายนั้นเราร่วมใจอธิษฐานครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระองค์พระเจ้าอวยพรประทานสันติสุขทั้งหลายในการเรียนรู้จากการจะแสวงหาเป้าหมายชีวิตและลงมือทำตามเป้าหมายนั้นขอบคุณในความรักของพระองค์เจ้าทรงจัดเตรียมไว้อย่างดีสำหรับทั้งหลายทุกคนในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ เป้าหมายชีวิตของท่านในปัจจุบันนี้คืออะไร
ข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับ การรู้จักตัวเองทำให้รู้จักเป้าหมาย ทำให้เรากล้าที่จะลงมือทำ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ